นักเจรจาสุดโฉดจะสร้างตำนานแคลนสุดแกร่ง ซีซั่นที่สอง ตอนที่ ยี่สิบสี่ เพราะข้าคือผู้ที่ปรารถนาจะเป็นราชา วันนี้โนเอลแวะมาที่ร้านอาหารสไตล์ตะวันออก ซึ่งเปิดอยู่ในซอยของย่านธุรกิจ พอเดินเข้าไปในร้านก็แจ้งรหัสลับแก่พนักงานหนุ่ม มารับคาราอาเกะเผ็ดจัดที่สั่งเอาไว้ครับ เข้าใจแล้วครับ ตอนที่ทอดได้ใช้น้ำมันถั่วลิสงหรือเปล่า แน่นอนครับ เชิญทางนี้ โนเอลถูกพนักงานพาเข้าไปด้านในของร้าน เข้าไปในห้องครัวลงบันไดที่เชื่อมไปถึงห้องใต้ดิน ที่นั่นเป็นห้องวิจัยที่กว้างขวาง มีเครื่องมือต่างๆ สำหรับเล่นแร่แปรธาตุ อย่างเช่นเตาเผาหรือเครื่องสกัดสารวางอยู่ในห้อง ที่กำแพงก็มีศพของ monster หรือร่างของ beast ที่ถูกแช่ฟอร์มาลีนแล้ววางเรียงอยู่ ไอ้ยา คุณโนเอลมาแล้วสินะ คนที่ออกมาต้อนรับโนเอลในห้องวิจัยก็คือโนมเฒ่าที่ไว้หนวดยาว สวมเสื้อผ้าสไตล์ตะวันออก ที่จริงนักเล่นแร่แปรธาตุเฒ่า ลิกาคุคนนี้เป็นคนตะวันออก ดูเหมือนจะเคยสร้างผลงานในฐานะนักเล่นแร่แปรธาตุไว้ที่นั่นด้วย แต่ตอนนี้เขาอาศัยอยู่ในเมืองหลวง โนเอลได้ยินว่าเขากำลังทำการวิจัยการเล่นแร่แปรธาตุที่มีลักษณะเฉพาะตัว ซึ่งผนวกความรู้ของตะวันออกกับจักรวรรดิเข้าไว้ด้วยกัน อยู่ในห้องใต้ดินนี้อัลเบิร์ต บอสของแกมิโนแฟมิลี่จับตาดูตาเฒ่าคนนี้ และให้เขาผลิตยากระตุ้นประสาทชนิดพิเศษ แม้จะมีผลข้างเคียงที่อันตราย แต่ก็เป็นยากระตุ้นประสาทที่มีระดับความบริสุทธิ์สูงมากจริงๆ เพราะอย่างนั้นโนเอลจึงคิดที่จะใช้สิ่งนั้น เรื่องที่ไหว้วานน่ะราบรื่นดีไหม ผลการวิเคราะห์อย่างระมัดระวังทำให้รู้ว่าไม่มีปัญหา วัตถุดิบที่คุณโนเอลนำมาก็สุดยอดมากๆ ถ้าใช้สิ่งนั้นก็จะผลิตยาที่สั่งได้อย่างง่ายได้พอลิกาคุส่งสัญญาณด้วยสายตา พนักงานร้านก็นำกล่องเก็บความเย็นสีดำมาให้ฉันน่ะฝึกฝนการใช้วัตถุดิบจากบีสจนเชี่ยวชาญ ยิ่งกว่าใครๆที่ผ่านมาก็เคยใช้วัตถุดิบพวกบีสมามากมาย แน่นอนว่ารวมถึงวัตถุดิบของหลอดด้วย แต่จำนวนนั้นสิ่งนี้ยอดเยี่ยมที่สุด จนฉันอยากจะโชว์ฝีมือสุดๆเชียวละ ลิกาคุพูดเช่นนั้นพลางยิ้มอย่างน่ากลัวเพียงแต่ว่า ผลข้างเคียงนั้นร้ายแรงมากๆรู้อย่างนั้นแล้วยังต้องการมันอีกงั้นเหรอลิกาคุบอกเช่นนั้นโนเอลจึงถามว่าร้ายแรงแค่ไหนพอโนเอลถามลิกาคุก็ช่วยอธิบายอย่างละเอียดพอได้ฟังเรื่องนั้นโนเอลก็พยักหน้าจริงอยู่ว่ามันมีผลข้างเคียงที่ร้ายแรงมากแต่ก็ยังอยู่ในขอบเขตที่จินตนาการเอาไว้ตั้งแต่แรกโนเอลจึงบอกว่าไม่มีปัญหารีบดำเนินการการผลิตได้เลยลิกาคุจึงหัวเราะออกมาแล้วบอกว่านึกแล้วเชียวว่าต้องพูดอย่างนั้นขนาดคุณอัลเบิร์ตยังเสียสติไปเหมือนกันแต่ว่าคุณโนเอลพิเศษไม่เหมือนคนอื่นสมองสมองก็ไปหมดแล้วเหมือนกับฉันนี่ไงลิกาคุพูดเช่นนั้นเขาหัวเราะเสียงแหลมสูงและเปิดกล่องเก็บความเย็นไอเย็นสีขาวเอ่อทะลักออกมาจากภายในกล่องเมื่อไอเย็นจางลงวัตถุที่ฝากไว้กับลิกาคุก็เผยตัวงดงามการที่จะได้สับเจ้าสิ่งนี้ตามใจชอบมันเป็นความรู้สึกที่สุดยอดจริงๆแม้แต่ขนนกที่เคยฝ่อไปแล้วของฉันก็ยังกลับมาฟิตปึงปังเลยทีเดียวเชียวละลิกาคุกล่าวเช่นนั้นไอ้นักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องเอ้ยโนเอลดาลิกาคุที่กำลังทำสีหน้าปราบปลื้มอยู่ในใจอย่างไรก็ตามถ้าเขากระตือรือร้นที่จะทำงานก็ไม่จำเป็นต้องไปว่าอะไรแม้ในเชิงระบบการทำงานของร่างกายจะรับไม่ได้แต่ในเมื่อช่วยทำประโยชน์ให้โนเอลโนเอลก็จะไว้ชีวิตไปก่อนโนเอลมองกล่องเก็บความเย็นจากด้านหลังของลิกาคุภายในกล่องเย็นๆนั้นใส่หัวของผู้ชายที่มีใบหน้างดงามเอาไว้ผมยาวสีทองของผู้ชายกำลังเรืองแสงอยู่ตอนที่คุยกับลิกาคุจบแล้วเดินออกมาจากร้านนกตัวหนึ่งหรือทหารตุ๊กตาของฮิวโก้ก็ได้บินมาเกาะที่หัวไหล่ของโนเอลโนเอลใช้ลิงก์กับฮิวโก้โนเอลตอนนี้คุยได้ไหมอ่าไม่มีปัญหาเรื่องสะกดรอยตามเป็นยังไงบ้างฉันจับตาดูสมาชิกของลอเลไลที่อยู่ในเมืองหลวงทุกคนแล้วแต่ไม่เจอคนที่น่าจะคุมตัวนักขายข้อมูลที่เธอบอกอยู่เลยนั่นหมายความว่าคนคนนั้นถูกคุมตัวอยู่จริงน่าจะอยู่ในแคลนเฮาส์ของพวกมันอย่างนี้นี่เองแต่ว่าไม่สามารถให้ตุ๊กตาลอบเข้าไปในแคลนเฮาส์ได้หากเข้าไปใกล้มากเกินไปจะเข้าไปอยู่ในขอบข่ายการรับรู้ของพวกมันได้เข้าใจแล้วทำได้ดีมากฮิวโก้ไม่ต้องจับตาดูพวกมันไปมากกว่านี้แล้วละโนเอลบอกกับฮิวโก้ไปเช่นนั้นนักขายข้อมูลที่พวกเขาพูดถึงกันก็คือโลกินั่นเองหลังจากที่ส่งคำสั่งไปด้วยข้อมูลที่เข้ารหัสลับไว้มันก็ผ่านไปนานพอสมควรแล้วแต่จนถึงตอนนี้โลกิก็ยังไม่ตอบกลับมาเลยมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะโดนลอเลไลพบและจับกุมตัวเอาไว้หรือไม่ก็อาจจะถูกกำจัดไปแล้วก็ได้ไม่ว่าจะเป็นอย่างไหนก็ถือว่าปฏิบัติภารกิจล้มเหลวการบุกไปช่วยออกมาไม่ใช่แผนการที่ฉลาดนักโลกิเองก็ไม่น่าจะต้องการให้ทำอะไรอย่างนั้นการเสียนักขายข้อมูลที่ฝีมือยอดเยี่ยมไป ถือเป็นความเสียหายที่ร้ายแรงแต่ขณะที่กำลังต่อสู้กับลอเรไลอยู่ในตอนนี้โนเอลจะเอาทุกอย่างไปเสี่ยงเพียงเพื่อโลกิคนเดียวไม่ได้ฉันขอถามเพื่อความแน่ใจหน่อยนะเธอไม่ได้คิดจะไปช่วยนักขายข้อมูลใช่ไหมฮิวโก้กล่าวถามด้วยความกังวลโนเอลจึงตอบไปอย่างชัดเจนว่าไม่โลกินั้นคงจะถูกจับตามองอยู่ที่ clan house ของลอเลไลตามที่นายคาดการเอาไว้นั่นแหละถ้าอย่างนั้นการบุกเข้าไปด้วยกำลังลบในตอนนี้ก็เปรียบเสมือนการฆ่าตัวตายโนเอลบอกเช่นนั้นฮิวโก้จึงพูดว่างั้นเหรองั้นก็ดีเพราะเป็นเธอก็เลยกลัวว่าจะบุกเข้าไปเพียงลำพังคนเดียวแต่พอได้ยินเธอพูดแบบนั้นฉันก็สบายใจฮิวโก้กล่าวโนเอลจึงบอกว่านี่นายคิดว่าฉันเป็นตัวอะไรกันเนี่ยฮิวโก้ก็บอกว่าเรื่องที่เป็น master นะฉันเชื่อใจนะแต่ว่าเธอไม่ค่อยแยแสกับเรื่องที่ต้องเสี่ยงชีวิตของตัวเองมันน่าหวาดเสียวจนฉันละสายตาจากเธอไม่ได้โนเอลจึงบอกว่านั่นแหละที่เขาเรียกว่าไม่ไว้ใจพอโนเอลพูดเหมือนกับละเหี่ยใจเช่นนั้นฮิวโก้ก็หัวเราะอย่างสนุกสนานฉันเหนื่อยแล้วขอไปพักสักหน่อยนะพอฮิวโก้บอกแบบนั้นโทรจิตก็ถูกตัดไปนกที่เกาะอยู่ที่ไหล่ก็กลายเป็นทรายแล้วก็ไหลตกลงไปบนพื้นถึงจะเสียโลกิไปแต่การเตรียมการเพื่อปราบลอเลไลก็ใกล้จะเสร็จพร้อมแล้วเมื่อยาที่สั่งให้ลิกาคุทำให้เสร็จสมบูรณ์ก็ถึงเวลาที่จะตัดสินกันเสียทีปัญหาคือโนเอลมีข้อมูลเกี่ยวกับโยฮันไม่เพียงพอเท่าที่ดอรี่เล่าให้ฟังดูเหมือนโยฮันจะมีความลับที่โนเอลยังไม่รู้แต่โลกิที่โนเอลส่งไปทำงานเพื่อจะได้รู้เรื่องนั้นๆไม่อยู่ที่นี่ในเมื่อสูญเสียโลกิไปก็จำเป็นจะต้องหานักขายข้อมูลคนอื่นมาทดแทนถ้าอย่างนั้นควรจะร่วมมือกับดอรี่ดีไหมไม่ละเรื่องนั้นไม่ได้ดอรี่อยู่ในระดับที่สูงกว่าโนเอลมากถึงจะร่วมมือไปก็มีแต่จะถูกเธอหลอกใช้ที่สำคัญไวท์เทมเพสจะต้องพิสูจน์ตัวเองว่าคู่ควรกับการเป็นเลกาเลียอย่างแท้จริงด้วยการปราบลอเลไลเพียงลำพังหากยืมมือของโกดดินเนอร์จะทำให้ความหมายของการปราบลอเลไลจางลงไปโนเอลสามารถสร้างสถานการณ์ที่ได้เปรียบด้วยการแอบดำเนินแผนการอยู่เบื้องหลังได้แต่ถึงอย่างนั้นความสามารถในฐานะแคลนของลอเลไลก็ยังเหนือกว่าพวกโนเอลมากอยู่ดีเพราะอย่างนั้นชัยชนะที่ไวท์เทมเพสมีต่อลอเลไลจะไม่ได้ทำให้พวกโนเอลกลายเป็นเลกาเลียเท่านั้นแต่จะกลายเป็นลมหนุนที่ทำให้พวกโนเอลขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดของเลกาเลียอย่างแน่นอนไม่มีการประนีประนอมโนเอลจะกลืนกินลอเลไลโดยใช้ความสามารถของไวท์เทมเพสเพียงแค่แคนเดียวเท่านั้นไม่ว่าโยฮันจะเป็นสัตว์ประหลาดแบบไหน ก็มีโอกาสเอาชนะมันได้อย่างเหลือเฟือเพราะว่าพวกโยฮันก็ไม่รู้เรื่องพลังที่โนเอลครอบครองอยู่เหมือนกับที่โนเอลไม่รู้ความลับของโยฮันเช่นเดียวกันโนเอลไม่คิดว่าตนจะแพ้เขาจะต้องชนะอย่างแน่นอนไม่ว่าจะต้องเสียสละด้วยอะไรก็ตามโนเอลในระหว่างที่โนเอลเดินคิดเรื่องในอนาคตอยู่ในย่านธุรกิจก็มีคนเรียกชื่อเขาอย่างไม่คาดคิดเช่นนั้นพอหันกลับไปดูก็เห็นผู้หญิงผมทองหุ่นดีสวมชุดเดรสสีดำกำลังมองโนเอลอยู่ชุดเดรสสีดำนั่นค่อนข้างเปิดสัดส่วนผ่าไหล่กว้างจนมองเห็นเนินอกอีกทั้งยังมีรอยผ่าลึกตรงชายของชุดด้วยเผยให้เห็นเลือนล่างอันมีเสน่ห์เย้ายวนใจของผู้หญิงให้เห็นอย่างชัดเจนไม่เจอกันนานเลยนะผู้หญิงผมทองกล่าวถามเธอออกอาการลังเลเล็กน้อยแต่ถึงอย่างนั้นก็เผยรอยยิ้มที่เยือกเย็นอยู่บนใบหน้าอันงดงามดังนั้นโนเอลก็เลยยิ้มตอบบอกว่าไม่เจอกันนานเลยนะทาเนียโนเอลกล่าวทักทายเช่นนั้นเธอคือผู้หญิงที่เคยเป็นพวกพ้องในอดีตกำลังยืนอยู่ตรงหน้าโนเอลตัดภาพมาที่อัลมาเหล้าที่ดื่มตั้งแต่เที่ยงเนี่ยมันสุดยอดจริงๆอัลมากล่าวเช่นนั้นพอได้ดื่มเอลจนหมดแก้วอัลมาก็ยิ้มหน้าบานฉันก็คิดแบบเดียวกันความรู้สึกขัดต่อศีลธรรมแบบนี้มันสุดยอดจริงๆเลยเนาะลีชากล่าวเช่นนั้นลีชาที่ดื่มอยู่ด้วยกันก็พยักหน้าโดยที่ถือแก้วเอลอยู่ในมือต่อมาคือเพื่อนร่วมโต๊ะอีกคนที่บอกว่าจะสุดยอดก็ไม่เป็นไรหรอกนะแต่ห้ามดื่มจนเมาพับไปเหมือนก่อนหน้านี้เด็ดขาดเลยคนที่ดื่มเหล้าร่วมโต๊ะเดียวกับทั้งสองคนก็คือเวโรนิก้าแม่มดในชุดแดงเวโรนิก้ายิ้มราวกับลำบากใจพลางยกแก้วเอลขึ้นดื่มสถานที่คือร้านแมวพุงกางช่วงมื้อเที่ยงของร้านที่มีชื่อเสียงนี้ไม่ว่าจะเป็นร้านไหนก็คนเต็มไปหมดซีเกอร์สาวทั้งสามคนได้จัดงานปาร์ตี้กินดื่มกันขึ้นมาท่ามกลางพวกลูกค้าจำนวนมากที่กำลังดื่มเหล้าและทานอาหารกันอย่างอร็ดอร่อยพลางพูดคุยกันอย่างสนุกสนานอัลมากับลีชานั้นเป็นเพื่อนสนิทกันเวโรนิก้าเพิ่งจะมาร่วมวงด้วยในช่วงหลังไลนิ่งไบที่ลีชาสังกัดอยู่นั้นได้ควบรวมกับสมาคมเจ้าแห่งมัดและบุปผาแดงเพลิงคลั่งซึ่งมีเวโรนิก้าเป็น leader และได้เปลี่ยนชื่อ clan เป็นมิลาดไทแอดหมาป่าสามหัวเงามายาด้วยเหตุนี้ลีชากับเวโรนิก้าจึงเกิดการเชื่อมโยงกันเวโรนิก้านั้นเป็นคนจิตใจเข้มแข็งแต่ก็ขยันขันแข็งสมกับการที่ทำหน้าที่เป็นหัวหน้ากลุ่มอีกทั้งยังเป็นคนเอาใจใส่ผู้อื่นเป็นอย่างดีจึงเป็นเพื่อนที่ช่วยเหลือคนที่ชอบสะเพร่าอย่างอัลมาและลีชาได้ในหลายๆเรื่องขอถามตรงๆเลยได้ไหมขณะที่ทั้งสามกำลังพูดคุยกันอย่างสนุกสนานเวโรนิก้าก็ถามคำถามกับอัลมาเช่นนั้นระหว่างมิลาดไทแอสของพวกฉันกับไวท์เทมเพสเนี่ยแตกต่างกันขนาดไหนงั้นเหรอเวโรนิก้าถามเช่นนั้นอัลมาก็ตอบไปตรงๆว่า งั้นเราขอพูดตรงๆได้ไหมต่างกันพอๆกับระยะทางจากที่นี่ไปดวงจันทร์เลยละฉันคิดว่าเป็นความต่างที่ใช้เวลาทั้งชีวิตก็คงถมไม่เต็มล็อกพอเอามาบอกไปตามตรงเช่นนั้นเวโรนิก้าก็เอามือทั้งสองข้างปิดหน้าเธอก็พูดตรงเกินไปหน่อยนะเวโรนิก้าบอกเช่นนั้นพอได้ฟังน้ำเสียงที่เหมือนกับจะร้องไห้เอามาก็ยิ้มเจือนๆบอกว่าขอโทษนะที่เราพูดตรงเกินไปแต่ว่าอย่าเข้าใจผิดไปนะถ้าวัดกันที่กำลังรบเปล่าแล้วก็พวกเวโรนิก้าไม่ได้ห่างจากพวกเรามากขนาดนั้นหรอกเต็มที่ก็ห่างกันประมาณจากตรงนี้ขึ้นไปบนก้อนเมฆเท่านั้นแหละพอเอามาพูดแบบนั้นเวโรนิก้าก็พูดว่าไม่ได้ช่วยให้ดีขึ้นเลยสักนิดเอามาจึงบอกว่าถ้าแค่บนก้อนเมฆแล้วก็ยังพอจะตามทันอยู่นะถ้าพยายามจนตายไปข้างหนึ่งนะเอามาไม่ได้พูดคมอะไรเลยมันเป็นแค่ความจริงที่เธอคิดออกเอามาพูดต่อว่าความต่างที่แบ่งแยกพวกเรากับเวโรนิก้าก็คือโนเอลตราบใดที่ยังมีเด็กคนนั้นอยู่พวกเวโรนิก้าไม่มีทางเอาชนะได้อย่างแน่นอนเราคิดว่าถ้าเป็นคนที่หูไวอย่างเวโรนิก้าแล้วก็น่าจะรู้นะว่าโนเอลเขาได้กำไรจากการซื้อขายหุ้นมา สามแสนห้าหมื่น ล้านฟิลเธอคิดว่ามีใครทำเรื่องแบบนั้นได้ไหมล่ะเอามากกล่าวเช่นนั้นถ้าเป็น Seeker ที่มีฝีมือเก่งกาจแล้วก็ในเมืองหลวงแห่งนี้มีอยู่มากมายเพราะอย่างนั้นแหละจึงจำเป็นต้องมีความเจ้าเล่ห์เพทุบายและอำนาจทางการเมืองเพื่อที่จะได้โดดเด่นกว่าคู่แข่งซึ่งนั่นก็เป็นจุดเด่นของเวโรนิก้าเช่นเดียวกันเธอเป็นคนหัวไวและกระตือรือร้นในการหาข้อมูลคนที่เป็น master อาจจะเป็นวอฟแต่คนที่ประคับประคอง clan อย่างแท้จริงก็คือเวโรนิก้าซึ่งเป็น sub master แต่ว่าแม้แต่เวโรนิก้าคนนั้นก็ยังเทียบโนเอลไม่ได้ฉันก็รู้อยู่หรอกนะแต่พอโดนบอกมาแบบชัดเจนเช่นนี้มันก็ทำให้ซึมไปเหมือนกันเวโรนิก้าพูดเช่นนั้นเวโรนิก้าก้มหน้าลงเอานิ้วถูขอบแก้วราวกับเศร้าใจก่อนที่เธอจะบอกว่าแต่ก็ตั้งใจว่าสักวันหนึ่งจะแซงไปให้ได้อยู่นะเวโรนิก้ามองไปไกลๆแล้วก็พูดลีชาจึงลูบไหล่ของเธอด้วยความเป็นห่วงแล้วบอกว่าเอาหน้าเอาหน้าเลิกคิดถึงเรื่องเครียดกันเถอะคิดถึงเรื่องที่พวกเราทำได้แทนที่จะไปคิดแข่งกับโนเอลดีกว่านะเวโรนิก้าจึงบอกว่าเพราะเธอหลงรักโนเอลก็เลยทำตัวสบายๆได้ใช่ไหมล่ะแต่สำหรับฉันหมอนั่นคือคู่ปรับที่ต้องก้าวข้ามไปให้ได้ลีชาจึงพยายามปฏิเสธว่าปะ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 เปล่านะฉันไม่ได้หลงรักสักหน่อยอย่ามาตัดสินกันแบบนั้นสิลีชาพยายามจะปฏิเสธทั้งๆที่หน้าแดงก่ำแต่ทุกคนต่างดูออกว่าเธอโกหกไม่ว่าใครก็ดูออกว่าลีชาหลงรักโนเอลเวลาอยู่ด้วยกันเธอชอบเอาแต่คุยเรื่องโนเอลเอามาเองก็ชักรำคาญที่ลีชาเอาแต่พูดถึงโนเอลเหมือนกันใหญ่เอลติดสัตว์รีบกลับไปอยู่ป่าเลยไป เอามากล่าวเช่นนั้นลีชาจึงบอกว่าแล้วจู่ๆมาด่าฉันทำไมเนี่ยอีกอย่างนะคนที่ติดสัตว์น่ะน่าจะเป็นอัลมามากกว่าไม่ใช่เหรอเวลาที่อยู่กับโนเอลเธอชอบไปเกาะแกะเขาแท้ๆอัลมาก็บอกว่าเพราะเราเป็นพี่สาวของโนเอลจะสนิทสนมกันมันก็ไม่เห็นแปลกนี่ลีชาจึงบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเธอกับเขาไม่ได้เป็นญาติกันไม่ใช่เหรออัลมาก็บอกว่าถ้าลีชาคิดแบบนั้นเราก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะลีชาก็พูดอีกว่าทำไมถึงพูดเหมือนฉันเป็นพวกสมองมีปัญหากันล่ะขณะที่อัลมาและลีชาโต้เถียงกันเช่นนั้นเวโรนิก้าก็ถอนหายใจแทรกขึ้นมาว่าพวกเธอช่วยเลิกคุยเรื่องที่มันบั่นทอนสติปัญญากันสักทีจะได้ไหมเวโรนิก้านวดขมับราวกับจะบรรเทาอาการปวดหัวสายตาที่เหนื่อยล้าสุดขีดหันไปมองนอกหน้าต่างเอ๊ะคนที่อยู่บนถนนตรงนั้นมันโนเอลไม่ใช่เหรอระหว่างที่เวโรนิก้ากล่าวเช่นนั้นอัลมากับลีชาก็เปลี่ยนแววตาแล้วโน้มตัวขึ้นมาบนโต๊ะถึงแม้เวโรนิก้าจะสะดุ้งกับท่าทางของทั้งสองคนแต่ก็ชี้ไปยังทิศทางที่โนเอลอยู่ตรงนั้นไงอยู่ตรงนั้นอัลมาแย้มยิ้มเพราะเห็นโนเอลเธอจึงบอกว่าจริงด้วยโนเอลอยู่ตรงนั้นหาแล้วผู้หญิงคนนั้นคือใครกันแต่พอเห็นผู้หญิงผมทองที่ไม่คุ้นหน้ายืนอยู่ข้างๆอัลมาก็ทำสีหน้าบูดบึ้งขึ้นทันทีไม่จริงนั่นมันทาเนียนี่นาพอลีชากล่าวเช่นนั้นเวโรนิก้าก็ร้องว้ายออกมาก่อนจะพูดว่าจริงด้วยอัลมาเอียงคอให้กับเพื่อนทั้งสองคนที่ทำหน้าเหมือนกับเห็นผีทาเนียเนี่ยหมายถึงเพื่อนเก่าของโนเอลงั้นเหรออัลมากล่าวถามลีชาจึงบอกว่าอืมได้ยินว่าถูกจับไปขายเป็นทาสเพราะว่าเคยทรยศโนเอลนะทำไมถึงได้อยู่ด้วยกันล่ะเวโรนิก้าก็พูดต่อว่าดูจากการแต่งตัวแบบนั้นคงจะถูกมหาเศรษฐีซื้อตัวไปละมั้งดูเหมือนจะออกมาเดินเที่ยวอย่างอิสระหรือว่าจะอยู่ในจุดยืนที่เป็นเมียน้อยไม่ใช่ทาสกันการที่สองคนนั้นอยู่ด้วยกันฉันคิดว่าคงเพราะมาเจอกันโดยบังเอิญเมืองหลวงแห่งนี้กว้างใหญ่ก็จริงแต่ถ้ามาเดินได้อย่างอิสระละก็มันก็ไม่แปลกที่จะบังเอิญมาเจอกันอย่างไม่คาดคิดหรอกนะพอเวโรนิก้าพูดแบบนั้นอัลมากับลีชาก็พูดออกมาพร้อมกันว่าอย่างนี้นี่เองการสันนิษฐานของเวโรนิก้าเป็นเรื่องที่พอรับได้อัลมาจึงพยักหน้าแล้วลุกขึ้นจากเก้าอี้เราขอออกไปก่อนนะเพราะไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นจะทำอะไรกับโนเอลบ้างเราเลยจะไปฆ่ามันก่อนที่มันจะทำเรื่องแบบนั้นอัลมากล่าวลีชาจึงบอกว่าเดี๋ยวก่อนมาฆ่าคนในที่คนพลุกพล่านแบบนี้มันจะเดือดร้อนเอานะลีชารีบเข้าไปห้ามอัลมาเช่นนั้นทันทีจากนั้นลีชาก็พูดต่อว่าถ้าจะฆ่าก็ต้องลากไปฆ่าในที่ลับตาคนสิ เวโรนิก้าจึงตบมุกไปว่าไม่ได้จะห้ามหรอกเหรอเวโรนิก้ารู้สึกเหนื่อยใจเมื่อเห็นลีชาสูญเสียประกายในแววตาไปก็แหมเวโรนิก้าเองก็รู้ไส้รู้พุงทาเนียดีไม่ใช่เหรอลีชาหันไปถามเวโรนิก้าเช่นนั้นเวโรนิก้าจึงบอกว่าก็รู้อยู่หรอกแต่มันต้องขนาดนั้นเลยงั้นเหรอลีชาจึงพูดว่าถ้ารู้ก็อย่ามาห้ามสิเอามาพวกเราไปกันเถอะเอามาก็ตอบว่าโอเค ทั้งสองวิ่งออกจากร้านไปพร้อมกับจิตสังหารอันแรงกล้าเวโรนิก้าที่มองดูแผ่นหลังนั้นด้วยความเอื่อมละอาก็ได้แต่รู้สึกประทับใจเกินกว่าคำว่าเอื่อมละอานั้นความรักเนี่ยทำให้คนเป็นบ้าได้จริงๆแฮะตอนที่ยิ้มเจือนๆพลางพูดแบบนั้นเวโรนิก้าก็นึกขึ้นมาได้บางอย่างเอ๊ะแล้วนี่ฉันต้องจ่ายค่าอาหารทั้งหมดเองล่ะเนี่ยแล้วก็จบตอนที่ ยี่สิบสี่ ของนิยายเรื่องนักเจรจาสุดโหดจะสร้างตำนานแคลนสุดแกร่งเล่มที่สามหากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย